ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแจ้งนะคะว่าเรานะคะได้สร้างเพจนะคะ เพจที่เพื่อนๆเห็นอยู่เลยตรงนี้เลยนะคะ ก็เพจนี้นะคะเป็นเพจที่สองแล้วนะคะ เพจครั้งที่แล้วเราก็สร้างเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้บอกเพื่อนๆนะคะ ก็เพจอันนี้เราโดน เพจแรกนะคะ เราได้โดนสแปมไปแล้วนะคะ ค่ะ ก็เลยมาสร้างเพจที่สองนี้นะคะ ก็เพจนี้นะคะ แต่ถ้าแบบมีรูปปกซ้ำแล้วก็รูปโปรไฟล์ซ้ำก็เพื่อนๆสามารถส่งข้อความมาบอกได้ ข้อความมาบอกได้นะคะว่ามันซ้ำนะคะ ก็เราจะได้เปลี่ยนใหม่เหมือนแบบถ้าแบบพูดง่ายถ้ามีเพจปลอมนะคะ ก็บอกด้วยนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะงง แล้วก็แบบค่าสมัครก็จะเสียฟรีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นี่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ดูรายละเอียดเลยนะคะ เราเพิ่งเปิดไปเมื่อวานนี้นะ เมื่อเมื่อวานนี้เองนะคะ มันสามารถเห็นไหมคะ มันสามารถคัดลอกข้อความได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็มันจะมีที่อยู่บอกไม่ใช่เหรอ นะคะ มันรูปเราไปได้ด้วยนะคะ อืม นี่นะคะ เราก็ได้โพสต์ไปแค่ สองสาม อันเองนะคะ นี่นะคะ ก็ดูนี่เลยนะคะ พบกับทีมงานนะคะ ต้องดูที่ทีมงานอันนี้เท่านั้นนะคะ ธนพรสายแพรตรงนี้เลย ตรงนี้เลยค่ะ ที่ดูนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เพื่อนเรา ไม่ใช่เพื่อนเรา ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ อันนี้นะคะคือ อ่า ทีมเรานะคะ ก็จะมีอีกคนหนึ่ง แต่ว่าเรายังไม่ได้ตกลงจะให้เข้าทีมนะคะ โอเค ก็เราสร้างเฟซใหม่หมดเลย เพราะว่าสร้างทุกอย่างค่ะ เพราะว่าเฟซเก่าโดนสแปมไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับที่เพื่อนๆที่แคสเกมกับเรามาตั้งนาน ก็ได้จากลาไปก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมมากดไลค์เพจนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Lin Online TV เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินทำคลิปต่อไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe นะคะ